นี่ไงโดนผม <laughs> เอาแบบนี้ครับ <laughs> ช่องน้ำน้อยๆครับผมกัดเฉยเลย กะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นปากช่องนะครับปากช่องเห็นไหม ปากช่องแล้วก็ <laughs> มันตรงเนี้ยมันสุดพอดีเนี่ยครับ <laughs> เลยลองดักตีตรงนี้ดู ได้ผล <laughs> บ๊อบเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม <laughs> แล้วก็คันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผมก็อีกหนึ่งทางเลือกเลย ตีปลาช่อนนะครับวันนี้ก็ออกมาแถวโซนบ้านสร้างนะครับก็ บ้านสร้างนิคมบ้านสร้างเนาะ โอ้ยสิบล้อเสียงดังโอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ 7-8 ตัวแล้วสุดยอดมากครับผม